สวัสดีครับพบกับผม Mr. Crazy นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่วง Dota Fail จะ Fail แค่ไหน เราไปดูกันเลยดีกว่า คลิปแรกนะครับจาก Fox Lancer นะครับ Dark Seer ที่กำลังหนีอูซ่าใช้วาคุมดูดวุบขึ้นมานะครับ แล้วก็พยายามใช้ Ion Shell ในการโจมตีอูซ่านะครับ แต่แล้วจะเกิดอะไรขึ้น บูม Earthshaker นะครับ เอา Dark Seer ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ถูกอูซ่ากินตายทันทีเลยนะครับ ดูภาพช้าอีกครั้งนะครับ ใช้วาคุมดูดขึ้นไปแล้วก็พยายามใช้ Ion Shell ในการโจมตีนะครับ Earthshaker วิ่งมา วิ่งมา แล้วก็ถูกหมีบ้ากินไปนะครับ คลิปที่2แล้วนะครับ จากคุณชิงชองชายชายเฉาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรนะครับ แต่ก็เป็นตัวละครพุทธนั่นเอง เขาเข้าไปในต้นไม้ดักร้อยจะฮุกใครสักคน แต่ถูกลิกิล่องหนแล้วก็บังทางออกเอาไว้นะครับ ปรากฏว่าพุทธก็ติดอยู่ในต้นไม้ ช่างเป็นอะไรที่น่าสงสารจริงๆ <laughs> ก็พยายามจะดิ้นออกไปจากต้นไม้นะครับ แต่ลิกิก็พยายามยืนขวางเอาไว้ไม่ให้ออก สำหรับคลิปต่อไปนะครับ จากวอลมูซิก้านะครับ ก็เป็นตัวละครพุทธเหมือนกันนะครับ ขณะนั้นเองสลาด้าวิ่งมา ฮุกมาวุบ ฮุกมาจับสลาด้ากินนะครับฮัสเก้ากระโดดมา ตายคู่เลยนะครับ ไปดูภาพช้ากันอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับสลาด้าได้ลดเกาะจากนั้นก็โดนดึงมาจับกิน แล้วฮัสก้ากระโดดมา บูม พุทธของเราเปิด Blade Mail นะครับทำให้ศัตรูรับ damage ไปเต็มๆ คลิปต่อไปนะครับของคุณ OP The Maker นะครับขณะที่ไทนี่กำลังจัดการกับแซนคิง บูม Spirit Breaker ได้ใช้ ulti นะครับ แล้วก็ขึ้นไปติดอยู่บนต้นไม้ แล้วก็เกิดการ bug บางอย่างขึ้นคือที่เราสังเกตเห็นก็คือหัว อาวุธแล้วก็หางหายไปนะครับ ก็เป็นอะไรที่ fail สุดๆเลยนะครับ เราไปดูภาพช้างอีกทีดีกว่านะครับขณะที่ไทนี่กำลังจะโยนแซนคิงขึ้นไปปุ้ม Spirit Breaker ได้ใช้ ulti นะครับ ก็เลยทำให้ขึ้นไป bug ติดอยู่บนต้นไม้นะครับ แล้วก็เพิ่งจะสังเกตว่าหางที่หายไปกลายเป็นรูก้นทั้งนั้นนะครับคลิปต่อไปนะครับของคุณฟูฟูเดอะสโนว์ขณะที่เขากำลังจะจัดการกับลูนดูดนะครับ โอเค Lifestealer อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง ปรากฏว่าเขาถูกหมีจับไปนะครับ แล้วก็ ถูก tag แต่ปรากฏว่าเข้าไปในหมี ลูนดูเรียกหมีกลับมา ดูภาพช้ากันอีกรอบนะครับ ขณะที่กำลังจะจัดการได้หมีจับเขาขังไว้ในต้นไม้นะครับ นั่นเองรูนก็วิ่งหนีไปแล้วก็เรียกหมีมา แล้วก็บูม คลิปต่อไปนะครับ จากคุณ PH Gaming นะครับ ขณะที่เนจูนโปรเป็ดนะครับกำลังถูกฆ่านะครับ ไทนี่เข้าไปพุทฮุก ไทนี่เคลี้ยง เป็นการประสานงานกันที่สุดยอดมากเลยนะครับ ลองไปดูอีกทีนะครับ ขณะที่เนจูนกำลังถูก ไล่ฆ่า พุทธคว้า ไทนี่เคลี้ยง ไม่รู้ว่านัดกันมาหรือเปล่านะครับ แล้วพุทธพยายามจะฆ่าคินแต่ก็ตายเองนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับจากคุณอัฟมังนะครับ ระหว่างที่พุทธกำลังเล็งไปที่พุกนานะครับ แล้วก็จัดการฮุกมาฮุก เกิดอะไรขึ้นครับทำไมอยู่ๆพุทธถึงขึ้นมาอยู่ข้างบนแทนี่สตันแล้วไงตายไหมตายไหม โอเค รอดกลับมานะครับ เดี๋ยวลองกลับมาดูอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้พุทธกำลังเล็งไปที่พุกนาแล้วก็ฮุบ ปรากฏว่าแวนวูสปิริตใช้อันตินะครับ สลับที่กับพุทธแล้วก็วุบ สำหรับคลิปสุดท้ายนะครับ ขอนำเสนอเกี่ยวกับทีมแรดเดียนนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรแปลกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลองสังเกตดูดีๆ ว่ามีตัวละครในทีมแรดเดียนทั้งหมดกี่ตัว เราจะเห็นว่ามีพุทธ1ดรอ2ไทนี่3บรูทมาเธอร์4คริสตัลไมเดน5โมพิน6แล้วก็วอลล็อกอีก7นะครับ